ข้อที่ แปด ครับ โรงงานผลิตสบู่แห่งหนึ่ง ผลิตสบู่ก้อนใสรูปแบบกล่องครับ กล่องละ หนึ่ง ก้อน พบว่าความน่าจะเป็นที่เกิดความผิดพลาด ผลิตกล่องที่ไม่มีสบู่ก้อนออกมาเท่ากับ จุดศูนย์สอง ถ้าสุ่มตัวอย่างกล่องสบู่มา สิบ กล่อง ความน่าจะเป็นที่กล่องสบู่จะไม่มีสบู่อย่างน้อย สอง กล่องเท่ากับ เท่าใด อ่ะ วิเคราะห์โจทย์ครับ ผลิตกล่องสบู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นกล่องสบู่เนี่ยจะมีแค่ออกมาคือ ออกไม่มีสบู่กับมีสบู่ มีความน่าจะเป็นออกมาแค่สองอย่างนะครับ ขอให้ความน่าจะเป็นที่ไม่มีก้อนสบู่มาแล้วจุดศูนย์สองนะครับ ดังนั้นหนึ่งกล่องเนี่ยออกมาได้แค่สองค่า คือมีสบู่กับไม่มีสบู่นะครับ แล้วสุ่มออกมาเป็นสิบกล่องนะครับ ดังนั้นตัวนี้คือการแจกแจงแบบทวินามนะครับ สูตรคือ n c r P ยกกำลัง r Q ยกกำลัง n ลบ r ผมจะเขียน r ทำไม n ลบ r เรียบร้อยละ คราวนี้เราได้สูตรละ P เราก็เป็นความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่ในกล่องนะครับ Q ก็จะเป็นความน่าจะเป็นที่มีสบู่ก็คือหนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์สองนะครับ อ่ะ เรามาแทนตัวแปรก่อน ตัวแปรเขาบอกอะไรบ้าง เขาบอก n n n คือสิบครับ ก็คือสิบกล่องใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน P คือความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่ก้อนคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ Q ก็คือเท่ากับหนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ Q ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด โอเค เราได้ทุกตัวละ คราวนี้โจทย์เขาถามอะไร กล่องสบู่จะไม่มีสบู่อย่างน้อยสองก้อน ไม่มีสบู่น้อยกว่าสองก้อน อ่านโจทย์ผิด น้อยกว่าสองกล่อง น้อยกว่าสองกล่อง ดังนั้นน้อยกว่าสองกล่องครับ ก็คือ P x น้อยกว่าใช่ไหม ก็คือ x น้อยกว่าสอง ตัวแปรสุ่มน้อยกว่าสอง อะไรบ้างที่สามารถน้อยกว่าสองได้นะครับ ก็คือ x เท่ากับศูนย์ บวกกับ p x เท่ากับหนึ่ง นี่น้อยกว่าสองนะครับ ดังนั้น x ตัวนี้ก็คือตัว r อันนี้คือตัว r เราก็แทนค่าเข้าไปครับ n ก็คือสิบครับ r r x เท่ากับศูนย์ r คือศูนย์ครับ ความจำเป็นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลังศูนย์ คูณกับ q ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลัง n ลบ r สิบลบศูนย์เหลือสิบ บวกกับอีกก้อนหนึ่งก็คือ px เท่ากับหนึ่ง ก็คือแทน r เท่ากับหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สิบ c หนึ่ง p กำลัง p ไม่เอา p เปลี่ยนแล้วเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลังหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ สิบลบหนึ่ง ก็เหลือ เก้า อ่ะ คราวนี้เหลือแค่การคำนวณละ สิบเลือกศูนย์ได้หนึ่ง จุดศูนย์สองยกกำลังศูนย์ได้หนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังสิบค้างเอาไว้ครับ บวกกับสิบเลือกหนึ่งครับ สิบเลือกหนึ่งได้สิบ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ ยกกำลังหนึ่งได้ตัวเดิม ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังเก้า โอเค เราทำอะไรได้บ้าง เราดึงตัวร่วมแล้วกัน นะครับ ในที่นี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังเก้า อ่ะ ดึงออกนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ พอมันเหลือกำลังหนึ่งเนาะ บวกกับ ศูนย์จุด สิบ คูณจุดศูนย์สอง ก็ ศูนย์จุดสอง คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังเก้า ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังเก้าครับ เรียบร้อยครับ